เป็นอะไรมาเหรอครับ
ไม่ใช่อีฉันหรอกค่ะ แต่เป็นแม่นี่ น้องสาวตัวดีของอีฉันน่ะสิคะ ส่งไปอยู่กับป้าได้ไม่ถึงครึ่งปีดูดูหนีตามผู้ชายไป ไปอยู่กับผัวค่ะเพิ่งจะลากตัวกลับมาได้เนี่ย วันนี้ก็เกิดโอกอ้าขึ้นมา สงสัยว่าจะท้องค่ะก็เลยพามาตรวจกับคุณหมอ
อาการมีมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็เพิ่งจะโอกอากได้ไม่นานนี่แหละค่ะ
ขอโทษนะครับ ให้ผมถามน้องคุณเองดีกว่า ว่าไงครับ
อ้าว บอกหมอเข้าไปสิ ตานี่แหละไม่พูด ป้าล่ะ รู้อะไรก็เล่าให้คุณหมอเขาฟัง
เพิ่งจะอาเจียนได้สัก2-3 วันนี้เองค่ะ
กินอะไรก็อ้วกแตกอ้วกแตน นางเด็กไม่รักดี
ขอโทษนะครับ ประจำเดือนครั้งสุดท้ายคุณเนี่ยมาเมื่อไหร่
อ้าว บอกหมอเขาไปสิ ตานี่แหละไม่พูด
เอาละครับเอาละ ขอเชิญคุณเข้าไปตรวจในห้องนี้ก่อนนะครับ เชิญครับ
เร็วๆเข้าสิ ตรวจให้มันรู้กันไปเลยไออาการแบบนี้เนี่ย ไม่ผิดแน่
แล้วถ้ามันจริงล่ะคะ
หมอยังไม่แน่ใจนะครับ จะต้องส่งปัสสาวะไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อน ถ้าจะให้เร็วเนี่ยคุณควรไปรอรับผลเองหมอจะให้จดหมายไป
ได้สิคะคุณหมอ
คุณชื่ออะไรนะครับ
อรไทยค่ะ
เมื่อครู่นี้คุณบอกว่าชื่อแก้วนี่ครับ
อ๋อ อีชันนะคะชื่ออรไทยส่วนน้องสาวชื่อกิ่งแก้วค่ะ
อ๋อแล้วนามสกุลอะไรครับ
นิ่มนวลค่ะ
ถ้าได้ผลตรวจยังไงเนี่ยช่วยกลับมาส่งให้ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ คุณหมอคะ ค่าใช้จ่ายนี่จะต้องไปจ่ายที่ไหนคะเนี่ย โอ้ยตายแล้วช่วงนี้เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วย ใหญ่ตัวดีนี่แหละก็มาก่อเรื่องซะ กระเป๋าใบนี้เนี่ย คุณนายเขาให้มาค่ะ ป้าจ๊ะยังไงก็ช่วยไปบอกขายให้ด้วยละกันนี่เขาว่าหนังแท้เนี่ยมันได้ราคา
จ้า
ไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณหมอ
หมดเรื่องกันไปสักที คุณเนี่ยหัวไวนะคะ แล้วทีเนี้ยจะทำยังไงต่อ
ก่อนจะไปที่บ้าน เดี๋ยวฉันจะแวะไปโรงพยาบาล
คุณจะไปเองเหรอคะ
ของแบบนี้จะใช้ใครได้ล่ะจ๊ะ
คุณมีคนรู้จักมากนะ
จะทำยังไงได้เล่า ใครถามฉัน ฉันจะได้บอกได้ว่าไอ้ฉันน่ะมันคนมีผัว ไม่กลัวหรอกไอ้เรื่องท้องป่อง
คุณอรไทยคะ คุณอรไทยนิ่มนวลคะ
อรไทยค่ะ
เชิญรับผลตรวจค่ะ
ทานโทษค่ะ ไอ้คำนี้แปลว่าอะไรคะ
คุณเอาผลตรวจไปให้คุณหมอเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณหมอเขาจะบอกคุณเอง
ค่ะ แหมอีฉันมันก็ประเภทอยากมีลูกใจจะขาด ให้คุณหมอตรวจทีไรก็บอกไม่มีไม่มีทุกทีเลยค่ะ
คราวนี้คงจะสมดังใจคุณแล้วล่ะค่ะ
อะไรนะคะ ท้องเหรอคะ ท้อง อีฉันท้องกำลังจะมีลูกเหรอคะ
แหม ก็ผลเป็นบวกสักขนาดนั้น ไม่ผิดหรอกค่ะ
ค่ะ มีหน้าล่ะ นี่ประจำเดือนอีฉันไม่มาตั้ง 4-5 เดือนแล้วนะคะเนี่ย
จะถึงเหรอคะ ถ้าหมอเขาคลำเจอคงไม่ส่งปัสสาวะมาตรวจหรอกค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ